สวัสดีครับ ผมป๋องรถขุดทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์ครับ วันนี้ผมจะพาพี่ๆมา อัปเดตหน้างานอยู่ที่ อำเภอห้วยทับทันครับ หน้างานตรงนี้มีพื้นที่อยู่ประมาณสามสิบไร่ สำหรับบ่อฟรีฟอร์มลูกนี้ครับเราต้องเอาแมคโครลงไป ข้างล่างครับ ก็แมคโครน่าจะอยู่ที่ ห้าเมตรครับตอนนี้ ก็พื้นที่ที่แมคโครยืนครับก็อยู่ที่ห้าเมตร แล้วเราก็เจาะลงไปข้างล่างอีกประมาณ ห้าเมตรครับก็ ท่านเจ้าของงานอยากได้ความลึกเต็มที่ครับ ต้องฝังตัวครับ ฝังตัวฝังเอาแมคโครลงไปข้างล่างครับก็แล้วก็จะกดลงลึกไปอีกครับ เช่นเคยครับอยู่กับน้องเขียวของเราครับ ขับโดย พี่ปุ้งครับอาอาจารย์ปุ้งครับ มาโดยประสบการณ์ครับก็ ค่อยๆขุดกันไปครับ วันนี้น้องเขียวของเราครับเล่นโคลนครับ เล่นดินเหนียวเหนียวครับ ก็ ช่วงล่างครับ ช่วงล่างนี่ติดหนึบเลยครับ อ่ะ ช่วงล่างนี่ติดหนึบเลย คนขับต้องแสะเมื่อยแน่ ดินเหนียวเหนียวครับติดบุ้งกี ก็สำหรับบ่อที่มีความลึกครับก็ต้องใช้เครื่องสูบน้ำครับ สูบออกตลอดเวลาครับเพราะว่าน้ำออก อ่ะน้ำออกเยอะครับ ต้องใช้เครื่อง ดูดน้ำครับสูบออกตลอดเวลา โอ้ มีรถไฟครับมีรถไฟ อ่ะโน่นไปแล้ว อ่าติดกับทางรถไฟครับอยู่นี่ อ่ะเป็นดินที่เปียกครับ ต้องค่อยๆ ค่อยๆโยกครับเพราะว่าดินเปียกนี่จะหนักอ่ะถ้าทำเร็วก็ รถจะกระดกครับ อ่ะต้องค่อยๆไปเรื่อยๆ อ่ะมันไม่เหมือน ดินแห้งครับถ้าดินแห้งนี่ ก็ตูดจะไม่กระดกครับแต่ถ้าดินเปียกเนี่ยมันจะมีมันจะมีดินติดบุ้งกีมาด้วย อ่ะโยกไปโยกมาครับ อ่ะเห็นไหมต้องค่อยๆสลัดออกครับ อ่าถ้ามันอยู่เยอะครับมันจะหนักแล้วก็มันก็จะกินน้ำมัน ก็บ่อนี้ก็สเปคความลึกอยู่ที่ประมาณ สิบเมตรครับก็ต้อง เจาะลงไปสิบเมตร สำหรับน้องเขียวของเราวันนี้ครับเละครับกระจกติดหมดเลย ความหล่อเริ่มหายแล้วครับดินเล่นดินเละๆ อ่ะ ก็ พี เอ็ม ไปเมื่อวานครับ พี เอ็ม ชุดใหญ่ ไปเมื่อวาน โอ้ ลืมชาร์จครับแบตหมด หัวทิ่มเลย <laughs> อ่ะถือเอาก็ได้ครับแต่ว่าอาจจะสั่นๆหน่อย อ่าไปแคะบุงกีมาแล้วครับ อ่า อ่ะภาพอาจจะสั่นๆหน่อยนะครับ นี่ ก็ ให้ดูความสวยความเร็วของน้องเขียวของเราครับ อ่ะยิ่งมองยิ่งหล่อครับ อือ ดินตกโดนน้ำกระจายครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูการเล่น ดินแฉะๆครับกันยาวๆเลย ต้องโยกสองต่อครับ ต่อแรกเราจะโยกตรงนี้ครับมันมาวางตรงนี้แล้วก็จะโยกอีกตรงนี้ครับไปวางข้างบนอ่ะแล้วก็ค่อยตักใส่รถดำครับ เพราะว่า ดินหน้าดินมันเปียกหมดครับรถดำลงไปข้างล่างไม่ได้ก็ต้องโยกดินก่อนครับ โยกดินมาไว้ข้างบนก่อน สำหรับ หน้างานตรงนี้ครับจะมีรถน้ำครับจะมีรถน้ำเขาจะรดตลอดครับเพื่อ ไม่ให้มันมีฝุ่นครับ กันฝุ่น พี เอ็ม ครับ ก็รถน้ำเขาจะทำการรดตลอดครับ กันฝุ่นเลย สำหรับดินเหนียวๆแบบนี้ครับจะติดบุ้งกีมาเยอะครับ ต้อง มีไม้ครับ มีไม้เอาไว้แซะตลอดครับเอาไว้ แซะข้างในบุ้งกีตลอดครับ ไม่งั้นก็ ตักลำบากครับ สำหรับวิดีโอชุดนี้ครับผมก็ขอลาพี่ๆกับ น้องเขียว สุดหล่อของเราครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องป๋องรถขุดครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ